สวัสดีครับ ผมบุ๊กเทรนเนอร์จากบอนกาแฟ วันนี้บุ๊กก็จะมาแนะนำเครื่องบดกาแฟแบรนด์ชื่อ Mahlkonig รุ่น E65S กันนะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในด้านการผลิตเครื่องบดกาแฟอย่างแพร่หลายนะครับสัญชาติเยอรมันนะครับผมแล้วก็มีชื่อเสียงมากมายครับผมในด้านของประสิทธิภาพในการบดกาแฟนะครับแล้วก็ความพรีเมียมของวัสดุที่นำมาใช้ในการประกอบทำเครื่องบดกาแฟนะครับผมและสำหรับรุ่นนี้เนี่ยรุ่น E65S นะครับเป็นรุ่นที่ออกแบบมามีดีไซน์ที่ทันสมัยเรียบหรูนะครับผมออกแบบมาผสมผสานกันอย่างลงตัวครับระหว่างเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการบดกาแฟนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่โดยเฉพาะ นะครับแต่บุ๊กจะมาแนะนำทีละส่วนกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นก็อยู่ที่ 11.2 กิโลกรัมนะครับใช้กำลังไฟบ้านครับผม 220 โวลต์นะครับด้านบนมีโถบรรจุกาแฟครับผมสามารถจุได้ 1.2 กิโลกรัมทำมาจากพลาสติกเสริมความแข็งแรงนะครับถัดมาครับเป็นที่ปรับความหยาบความละเอียดของเบอร์บดกาแฟนะครับสามารถปรับใช้งานได้อย่างง่ายและรวดเร็วนะครับเพียงแค่เราใช้ 1 มือนะครับมาพร้อมกับตัวล็อกอิสระด้านหลัง นะครับผมตัวล็อกตัวนี้มีไว้เพื่อล็อกไม่ให้ฟันบดเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะครับด้านในครับมีจานบดนะครับหรือว่าฟันบดกาแฟนั่นเองเป็นฟันบดที่มีขนาดใหญ่แบบแฟลตนะครับมีขนาดถึง 65 มิลลิเมตรด้วยกันมีรอบการบดอยู่ที่ 1,400 รอบต่อวินาทีก็นับได้ว่าเป็นเครื่องบดที่สามารถบดกาแฟได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการบดเนี่ยค่อนข้างสูงสามารถบดได้อย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญเครื่องบดตัวนี้เนี่ยเสียงในการบดกาแฟของเขาเนี่ยเสียงจะค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับผมถัดมาครับหน้าจอการแสดงผลนะครับมีสัญลักษณ์เป็นไอคอนนะครับทำให้เราดูเข้าใจได้ง่ายนะครับสามารถใช้และก็เซตค่าได้อย่างง่ายมีสูงสุด 6 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับผมถัดมาครับเป็นกระบอกนำผงกาแฟนะครับผมกระบอกจ่ายผงกาแฟตัวนี้นะครับสามารถปรับความชันได้ตามลักษณะของ portafilter ที่เราใช้นะครับและสุดท้ายที่วางด้ามชงนะครับหรือว่าที่รอง portafilter ของเรานะครับสามารถปรับความสูงตามขนาด portafilter ที่เราใช้ได้เลย นะครับผมเครื่องบดตัวนี้นะครับก็มีระบบการตัดไฟอัตโนมัติด้วยในกรณีที่เราถอดโถออกมาครับ พอถอดโถปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องเขาก็จะตัดไฟอัตโนมัติเลย นะครับผมแล้วก็จะกลับมาทำงานต่อครับในต่อเมื่อเราใส่โถให้ลงล็อกเหมือนเดิมนะครับไฟก็จะติด แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเครื่องบดกาแฟตัวนี้มาพร้อม warranty 2 ปีครับผม After Sale Service จากทีมงานบอนกาแฟที่มีคุณภาพนะครับผมมีความชำนาญสูงนะครับก็หากคุณลูกค้าสนใจจะเล่นเครื่องของจริงนะครับหรือว่ามีคำถามข้อสงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ผ่านทางบอนกาแฟทาง 23 สาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของ BoncafeThailand นะครับหรือ Line @Official นะครับและนอกจากนั้นยังสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็หากคุณลูกค้าเนี่ยอยากให้เราทำคลิปผลิตภัณฑ์ตัวไหนนำเสนอสินค้ารูปแบบอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคลิปดีๆจากพวกเราด้วยนะครับผ่านทางเพจ Facebook ของบอนกาแฟนะครับแล้วก็ช่องทางของ YouTube สำหรับวันนี้เนี่ยบุ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ